FTI Expo มีความสำคัญอย่างมากนะฮะในการที่จะเตรียมการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรม โดยเฉพาะทางด้าน SME นะฮะทาง SCG เราเองเนี่ยเราก็มองว่าถ้าเราสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะส่งต่อเรื่ององค์ความรู้ที่เราได้พัฒนามานะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง innovation ปัจจุบันคงหนีไม่พ้นเรื่องของการ ตอบโจทย์เรื่อง decarbonization นะครับของ SCG เราเองเนี่ยมีเรื่องของ Inclusive Green Growth ซึ่งเรามองทั้งเรื่อง Business Performance แล้วก็เรื่องของการที่จะทำอย่างไรให้คนที่อยู่ในสังคมของเราไม่ใช่เฉพาะเรื่องของชุมชนนะฮะแต่ว่ารวมไปถึงเรื่องของ SME ด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทาง SCG เนี่ยมองว่าอีเวนต์ครั้งนี้จะเป็นการนำเอา Innovation แล้วก็ Green Solution ของ SCG เข้ามาโชว์ เพราะงั้นคนที่จะเข้ามาร่วมงานในเที่ยวนี้ก็คงจะได้เห็นว่าสิ่งที่เรามีการพัฒนาแล้วก็ใช้ในการพัฒนาเรื่องของ Product Innovation ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยคาร์บอนต่ำอย่างปูนซีเมนต์หรือแม้กระทั่งคอนกรีต อันนี้เราก็เป็นเบอร์ระดับต้นๆของโลกนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของ Green Polymer ที่ทางฝั่ง ปิโตรเคมีนะครับ รวมไปถึงเรื่องของทาง Packaging ที่มีเรื่องของ Green Carton แล้วก็การนำพวก Recycling Material เข้ามาใช้ในกระบวนการสำหรับตัวไฮไลท์ของ SCG เราเองเนี่ยเราใช้เน้นเรื่องของคำว่า Inclusive Green Growth นะฮะคือเราจะโชว์เทคโนโลยีที่เป็น Innovation แล้วก็มี alignment กับเรื่องของ Green หรือ Decarbonization Era ก็เชิญชวนนะครับ ทุกคนที่เข้ามาร่วมงานเที่ยวนี้ก็แวะบูธของทาง SCG แล้วก็เดินชม FTI Expo ให้ทั่วๆนะฮะจะเกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ผมเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าอุตสาหกรรมของไทยเนี่ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนผ่านและก็สร้างความสามารถในการแข่งขันของ อุตสาหกรรมเราของประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนและก็in line กับเทรนด์ของโลกครับ แล้วพบกันที่ FTI Expo 2025 นะครับ สวัสดีนะครับ